สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในย่านของสุขุมวิทกันบ้างค่ะ โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมโครงการที่นี่เลยค่ะ กับโครงการ แอสปาย สุขุมวิท สี่สิบแปด ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะอยู่ในซอยสุขุมวิท สี่สิบแปด ติดถนนใหญ่ค่ะ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้นเอง และโครงการที่นี่ถือว่าเป็นทำเลทองในย่านของสุขุมวิทเลย อยู่ใกล้กับ บี ที เอส สถานีพระโขนงอีกด้วยค่ะ ส่วนในห้องนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่น่าอยู่มากๆเลย ด้วยการออกแบบของตัวห้องของเขานะคะ ออกแบบได้อย่างลงตัวค่ะ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะใช้ชีวิตบนคอนโดมิเนียม แต่ว่าให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ด้านในโครงการแห่งนี้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ และก็ยังมีสระว่ายน้ำพร้อมกับฟิตเนสให้อีกด้วยค่ะ อย่างบริเวณที่เรายืนอยู่กันตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้ค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าเงียบสงบ แล้วก็บรรยากาศนะคะค่อนข้างร่มรื่นเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าในห้องนี้จะน่าอยู่ขนาดไหนตามขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าห้องนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องนี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่อาคาร N ชั้น เก้า ค่ะ ห้องเลขที่ หกสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์ศูนย์ ขนาดพื้นที่ห้องนี้จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดสองห้า ตารางเมตร เป็นห้องชุดนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้องนอนค่ะ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และ หนึ่ง ห้องน้ำ ซึ่งแต่ละพื้นที่ของแต่ละห้องนี่นะคะเขาจะมีประตูแยกส่วนอย่างชัดเจนเลย เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับพื้นที่รับแขกหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นก่อนเลยค่ะ พื้นที่นะคะถือว่าพอเหมาะค่ะ สามารถวางโซฟาได้ หรือว่าใครจะปรับเปลี่ยนนะคะ พื้นที่ตรงนี้เอาไว้นั่งทำงานก็เหมาะเหมือนกันค่ะ และที่ติดกันค่ะฝั่งด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ถัดมาค่ะพาไปชมในส่วนพื้นที่ของห้องครัวกันบ้าง ครัวที่นี่เขาออกแบบมาค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของห้องครัว ซึ่งตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้อยู่แล้วค่ะ สามารถทำอาหารได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่ชอบทำอาหารไทย สามารถเปิดระบายอากาศได้เพราะว่าเขาติดกับระเบียงห้อง ซึ่งสามารถทำเป็นพื้นที่สักหลังได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของพื้นที่ห้องนอนนะคะ ก็จะมีประตูนะคะ แยกพื้นที่ส่วนของห้องนอนอย่างชัดเจนเลยค่ะ ห้องนอนที่นี่นะคะ สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด ห้า ฟุต หก ฟุตได้ค่ะ หรือว่าจะ built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมก็ยังมีพื้นที่ให้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม แอสปาย แอท สุขุมวิท สี่สิบแปด โดยเริ่มต้นจาก บี ที เอส อุดมสุข ขับตรงไปยังถนนสุขุมวิทประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท สี่สิบแปด ขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ สองร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมวันนี้ที่พามาชมกันค่ะ ถูกใจไหมคะ อยากจะเป็นเจ้าของห้องที่นี่ใช่ไหมคะ กับโครงการ แอสปาย สุขุมวิท สี่สิบแปด ท่านไหนที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ พิมพ์มาได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ